สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่นะครับตั้มคนติดดินนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมคือมาปีใหม่นี้พี่ๆน้องๆคืออยากจะถามพี่ๆน้องๆว่ามีเบส sub ไซส์กันหรือยังนะครับ เบสสิบห้านิ้วแต่เสียงเท่าสิบแปดเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอคือผมอยากจะบอกพี่ๆน้องๆว่าต้องเลือกเบส sub ยังไงนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นสิบแปดนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นสิบแปด สิบห้าก็เอาอยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับผมจะมาแนะนำพี่ๆน้องๆตัวนี้เป็น บี วี สิบห้า นะครับ บี วี สิบห้า ตัวนี้นะ บี วี สิบห้า ไม้ภูเขาแท้เด้อ เกรด เอ นะครับตัวนี้ก็สีก็เป็นสีอุตสาหกรรมอย่างดีนะครับกันน้ำได้นะครับแต่ว่าโดนน้ำก็แนะนำให้พี่ๆน้องๆซับหรือว่าเซตแล้วก็เก็บนะครับ ปล่อยไว้ให้มันแห้งและเก็บ ไม่ไม่ผุไม่ลอกนะครับตัวนี้ก็ มาพูดถึงเสียงกันดีกว่าเนาะไร้สาระกันนานแล้วอ่าพูดถึงเสียงนะครับตัวนี้เป็นเบสที่ เสียงหนึบเสียงแน่นเป็นเบสลูกโตนะครับในตัวผมผมก็ชอบนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าตัวไหนดีผมจะบอกว่าดีถ้าตัวไหนไม่ดีผมจะบอกว่าไม่ดีนะครับถ้าพี่ๆน้องๆไม่เชื่อก็ซื้อลองไปใช้ดูนะครับตู้เปล่าใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งานพร้อมดอกซับอินซีนะครับเป็นดอกซับอินซีโครงหล่อนะครับตัวนี้เป็นดอกซับอินซีโครงหล่อ แปดร้อยวัตต์นะครับอยู่ที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็รวมดอกก็ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทคือหนึ่ง คือการที่ขายของร้านแต่ละร้านจะทำตู้ออกมาแล้วจะหาดอกมาใส่กับตู้ให้มันลงตัวนะครับหนึ่งคือ เราต้องลองก่อนแล้วเอาดอกนี้มาแมทกับตู้ใบนี้เฮ้ยว่ามันเสียงมันดีไหมมันโอเคเฮ้ยมันไม่พอนี่นะเราลด เราลดเราปรับขนาดจนมันลงตัวตัวนี้นะครับจนมันลงตัวและดีหนึ่งคือถ้าซื้อตู้เปล่าจากทางร้านนะผมแนะนำให้พี่น้องจากใจเลยนะครับ หนึ่งคือเอาดอกไปด้วยนะครับติดดอกไปเลยนะครับมันจะจบปัญหาที่แบบว่าเสียงมันดีเพราะว่าในระดับที่ทางร้านเราทำออกมานะครับ ทำออกมาคือเราให้มันแมทกับดอกที่เรามีอยู่แล้วจากทางร้านเราเป็นแบรนด์ของร้านเราเองคือดอกซับอินซีตัวนี้นะครับเป็นดอกสิบห้านิ้วโครงหล่อไว้สามนิ้วนะครับตัวนี้นะ เนี่ยเลยนะครับมันแมทกันแล้วเสียงมันดี เบสลูกโตตัวนี้เบสลูกโตเท่าเท่าสิบแปดเลยครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเล่นสิบแปด อ่าทำไมถึงแบบว่าดอกสิบห้า ซับอินซีเหมือนกันเรามีสิบห้าเราเยอะอยู่นะมี เค ดับเบิลยู นะครับมี เค ดับเบิลยู แล้วก็ คิว เอส สิบห้า เป็นเบสซับสิบห้าเหมือนกันดอกเดียวกันแต่ว่า เรามาวัดมาในสามรุ่นนี้เรามาวัดมาคำนวณดูแล้วในสามรุ่นนี้คือเสียง เนี่ยเจ้าตัว บี วี สิบห้า นี้มันดีกว่า มันเป็นเบสลูกโตทำไมดอกดอกเดียวกัน แล้วมาเปลี่ยนโครงสร้าง แล้วก็โครงสร้างรูปร่างและสัดส่วนแต่ละสัดส่วนทำไมเฮ้ยเสียงมันออกมาคือ เค ดับเบิลยู เนี่ยเล่นได้หนึบมันเป็นงานภายในออกเข้าใจว่ามันเร่งเร่งได้สักแปดสิบประมาณนี้นะแปดสิบมันจะพอกแล้วมันจะเริ่มพอกแล้วจะทำให้เสียงเบสบวมแล้วเนี่ยครับคือข้อเสียคือ คิว เอส สิบห้า คิว เอส สิบห้า ก็เบสร้อยเก้าสิบมันก็พอกคือมันเปิดภายในมันไม่นุ่มอ่าตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับกลางแจ้งก็ได้นะครับภายในก็ได้ผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้เสียงดีครับเสียงดีตู้เปล่าใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งานใบละห้า หนึ่ง ห้าหนึ่งนะ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็ผากน้องด้วยนะครับมีตะแกรงมีดอกมีอะไรพร้อมครบนะครับจบเลยนะครับต้องซื้อไปเป็นเซตมันถึงจะเหมาะไปเปิดกินปีใหม่เนี่ยสิบแปดข้างๆบ้านให้มันมาเลยครับมาวัดกันเลยผมแนะนำผมเชียร์ตัวนี้ด้วยแล้วก็เสียงอ่ะดังเสียงดีเสียงหนึบเบสลูกโตนะครับก็ผากน้องด้วยนะครับ บี วี สิบห้า นะครับไว้อ่าผมจะมาให้ดูหน้าหน้าตู้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะมานี่นะครับผมก็ให้พี่น้องๆมาดูหน้าตู้แล้วนะครับเพราะผมอ่าทำให้กล้องมันขยายกว้างขึ้นนะครับมันแบบมันจะถึงแบบว่าจะสามารถเก็บหมดเลยนะครับว่าหกใบที่จะจัดส่งคุณลูกค้าคือจริงๆนะมีแปดใบนะครับเนี่ยแปดใบเห็นไหมครับนี่อีกสองนี่อีกหกแปดใบก็จะจัดส่งเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอแล้วก็คือใส่ดอกนี่ดีนะครับผมแนะนำจากใจเลยที่ผมอยู่ในร้านนี่ผมชอบผมอ่าแบบไม่เข้าข้างเลยนะผมไม่เข้าข้างร้านเลยนะแต่ว่าเบสตัวนี้ บี วี สิบห้า นี่มันหนึบมันเป็นเบสลูกโตนะมันเหมือนใบเล็กแต่มันบีบเสียงได้ดีเท่าๆ บี พันสิบแปด เลยนะครับถ้าสิบแปดบางค่ายที่ดอกไม่แรงวัดไม่แรงนี่โอ้ผมบอกเลยกินไม่ลงนะครับกินตัวนี้ไม่ลงแน่นอนนะครับจากใจเลยนะครับเบสกลางแจ้งนะครับปีใหม่แล้วนะครับพี่ๆน้องๆตัดสินใจเอาเองเลยนะครับตัดสินใจเลยแต่ว่าถ้าซื้อตู้เปล่านะผมอยากแนะนำให้พี่ๆนะครับแนะนำให้แบบซื้อดอกไปด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือดอกแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันแล้วก็ความลึกของดอกมันลงไม่เท่ากันแล้วก็อ่าบางดอกก็อัดได้แรงขึ้นบางดอกก็อัดไม่ได้แรงนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทางร้านเราทำมาให้มันแมทกับดอกซับอินซีซับอินซีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันต้อง
อ่าไม่เพียงน้องก็ต้องขอจบแบบว่าคลิปเพียงเท่านี้นะก็เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าไม่ถูกใจไม่อะไรก็เข้ากล้อง <laughs> อยู่หน้ากล้องครั้งแรกก็ประมาณนั้นนะครับคือคลิปต้นๆนั้นเนี่ยถ้าเป็นไงบ้างก็ถ้าแบบผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่ตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ